กินข้าวกับพ่อกับมามี กินข้าวกับพ่อมาเป็น
ไม่ใช่สิหนูรองเท้าขึ้นมาไว้บนโต๊ะได้ไงเอาลงไป รองเท้า
โยเลย
สนุกกว่าเหรอ
มาบีกินมาบี กินใส่เจียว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 
น้องพี น้องพีฟังพ่อก่อน
เจียวที่
น้องพี ไปกินน้องพีทำถูกเหรอ
ทำถูก
ไม่ถูก
น้องพี่ไปเก็บรองเท้าให้เรียบร้อยก่อนลูก
พี่ไปเก็บรองเท้าดีๆป่ะ
เก็บกินอันนี้
หนูจะไม่ได้กินอะไรทั้งนั้นนะลูกถ้าหนูยังไม่เก็บรองเท้า
บีจะไปเก็บรองเท้าแล้ว
อืม ไม่ใช่ครับหนูเอามาจากไหนเอาไปเก็บที่ครับ
หนูว่ามาจากไหนหนูไปเก็บตรงนู้นลูก
มาใส่กล่องดีๆครับลูก
แต่ก่อน มึงอ่ะ ไปหน่อยไปกันหน่อย
นี่
พี่ไม่มี
วิธีไม่มีอะไรลูก
ไม่มีแผลเลย น้ำไม่ได้ฝึก
เปิดสิ เก็บดีๆ
มันจะไปเก็บแล้ว มันจะไปเก็บ เลยจะไปเก็บ มันจะเก็บเลย เก็บแล้วครับ
จะโยนของอีกไหม
ไม่รู้แล้ว กินกะให้หน่อย
ได้ไปให้มามีแกะให้
มันมี เราไปกินอันนี้ไปกิน ก็ไม่เอาข้าวเหนียวไหม
เออเออ
เราไปกินอันนี้สองอัน ปี
คนละอันได้ไหมแบ่งกับพี่คนละอันนะ
นี่ ไปกินอันนี้เราไปกิน
อ่ะอ่ะมา
พี่แม่ซื้อมาให้
ใครซื้อ
ใครนะ
ไอ้เป้ซื้อมา ไอ้เป้ซื้อมาให้อันนี้เป้ ให้
ยิ้มหวานทีนึงก่อน
อันนี้เป้ซื้อมาให้